นี่เนาะ ผู้เก็บเฮา นี่เก็บไปฝาก ไปต้อนพี่ต้อนน้องเฮาเนาะ
ผักกะเดาหวานเด้
ต้อนพี่ต้อนน้องเฮาทางดงพุ้นแหละ ทางดงมันบ่มีเนาะ
มากลุ่มเดียวนี่ก็กินเบิดครอบครัว ก็บ่เบิด
ต้อนพี่ต้อนน้องเฮา บ่มีซี้น บ่มีเนื้อเนาะ บ่มีของฝากกันนี่แหละ ของฝากขมๆ นี่แหละ ขมๆ หวานๆ แน่เนาะ เนาะ แดงก็หลาย ใหญ่ดีเนาะ อันนั้น
ซี
มเบิ่ง แซ่บบ่ล่ะ หวานเจี๊ยบ
หวานคือเก่า
หวานนะ มาเก็บผักกะเดา ผักกะเดาเนาะ เก็บผักกะเดางามๆ นี่นะ พุ้นนะ งามหลาย งามหลาย ดอกงามๆ เนาะ โอ้โห มดแดงมาใส่อีก มาหลายแท้ โอ้โห ปิดรังสิมดแดงเอ้ย ไหวแล้ว ลงแล้ว ดอกหนึ่งเนาะ ดอก ยอด งาม ป๊าด ดอกหนึ่ง ปุ่มหนึ่งเนาะ น่ะ มันใหญ่เนาะ อ้าว เก็บอยู่ฮ่มเนาะ ไป กินกระเดา โอเค เดี๋ยวเราสิลองชิมให้เบิ่งเนาะ ว่ามันสิหวานหรือสิขมเนาะ นี่ งามเนาะ นะ ຊິມໃຫ້ເບິ່ງ. ຫວານ ຫວານ. ຫວານພີ່ນ້ອງ ຫວານ.